โรงเรียนพีระยานาวินคลองหินวิทยาค่ะ
ครับโอเค
ค่ะก็ ก่อนที่จะเริ่มสอนนะคะขออนุญาตอธิบายนิดนึงก็คือที่ สื่อของเรานะคะก็คือเป็นสื่อ ชิ้นนี้ค่ะก็คือจะใช้ในเรื่องของพยัญชนะนะคะ ก็คือที่เราทำเมื่อวานก็คือตัวนี้กับตัวนี้ นะคะ ก็สื่อชิ้นนี้นะคะ กลุ่มของเราได้คิดไว้ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งขั้นนำขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปเลยนะคะแล้วแต่ว่าเราจะจับไปใช้ในเรื่องไหน ในส่วนไหนนะคะก็ขอเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ <coughs> ก็ สวัสดีทุกคนนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะก็สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของพยัญชนะนะคะครู ขอตัวแทนห้องสองคน มีใครอยากอาสาบ้างเอ่ยมีไหมคะ หัวหน้าอีกแล้วสงสารหัวหน้าจังเลย ครูมีรางวัลให้ด้วยนี่
อ่า
แย่งกัน ไหนไหนขอคนยังไม่ออกได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย
<laughs>
ยังไม่ออกค่ะคุณครูเชิญมาอีกหนึ่งคนขออีกคนหนึ่งขอเป็นผู้หญิงได้ไหมคะขอเป็นผู้หญิงแล้วกันมีไหมคะ ถ้าไม่มีครูขอสุ่มนะคะ ชื่อของใครขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ สอเสือ มีไหมเอ่ย
รู้ไหมครับซับรีซับรี <laughs> ซับรี
<laughs> ชื่ออะไรคะ
สุไรดาค่ะ
สุเรดาเดี๋ยวน้องสุเรดากับน้อง
สุไรดา
ยะ
<laughs>
กติกาของเรานะคะ คุณครูมีกล่องอันนี้หนึ่งกล่องแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสีเหลืองยาวๆแบบนี้อันนี้จะเป็นพยัญชนะนะคะ เดี๋ยวสองคนนี้ให้ตกลงกันหนึ่งคนเป็นคนเลือกว่าใครจะหยิบบัตรสีเหลือง ครูจะให้คนแรกหยิบบัตรสีเหลืองอันนี้ ใครได้พยัญชนะตัวไหน แล้วก็ให้ไปเขียนด้านหลังเพื่อนทีนี้คนที่สองต้องเดาว่าเพื่อนเขียนพยัญชนะอะไรบนหลังของเรา แล้วก็ครูจะให้ หยิบอันนี้ต้องเดาให้ถูกทายให้ถูกว่าเป็นคำอะไรพยัญชนะอะไร ได้ค่ะใครจะหยิบก่อน ใครจะเขียนใครจะหยิบ ใครชนะใครชนะ ออกอะไรออกอะไร กรรไกรอันนี้ กระดาษหรือน้ำกรรไกรอยู่ในน้ำเกิด สนิมใช่ไหมน้ำชนะใช่ไหมคะ น้ำเลือกว่าจะเป็นคนเขียนบนหลังหรือจะให้ยังไง นึกว่ากระดาษโอเค อ่ะตกลงใครจะ หนูจะหยิบก่อนใช่ไหมแล้วเขียนบนหลังเพื่อนใช่ไหมคะไอ้คนหนึ่งหันไปทางนี้ หันหลังเลยค่ะ อย่าให้เพื่อนมองเห็นนะว่า
น้องฟาติน พอทุกกลุ่มเสร็จนั้นให้สอนอนะ
ได้พยัญชนะตัวไหน
ให้สอนอกล่าว
ได้อะไรคะ
ทั้งหกกลุ่มเลย
อ๋อ ได้ตัวอะไรเอ่ย ปิดไว้ปิดไว้ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
<laughs>
อีกครั้งหนึ่งไหม ได้แล้วหาเลยค่ะ ในนี้พยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะทั้งหมด 44 ตัว เมื่อกี้เพื่อนของเราเขียนไปกี่ตัวคะ
ตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียว ตัวอะไรเอ่ย
ตัวอะไรเนี่ยมีไหมคะคุณครู
มีไหม
น่าจะนะ
<laughs> ติ๊กตอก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 
อาจจะลืมแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
เจอแล้วอ่ะ
ใส่ตรงไหนคะ
ถ้าเจอแล้วมาเสียบ
เสียบช่องไหนคะ
ช่องแรกเลยค่ะ
ช่องแรกถูกไหมคะ
ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ
ออ่างค่ะ
อ๋ออ่าง ถูกไหมคะเพื่อนๆ เรามาดูเฉลยกันว่า สุไรดาเขียนอ้ออ่างหรือเปล่า เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันแสดงว่าถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมาก ให้รางวัล
โอเค โอเค
ปรบมือให้เพื่อนของเราหน่อยค่ะ
ครับอ่ะ
เก่งมากเลย
ยืนต่อเลยครับยืนต่อเลยครับเดี๋ยวคอมเมนต์เลยนะ <coughs> กิจกรรมนี้เป็นไงครับ
ยืนต่อยืนต่อยืนต่อ
สนุกนะครับแต่ว่าถ้าตัวใหญ่แผ่นหลังเราใหญ่ด้วยนะ <laughs> ครับ กิจกรรมนี้นะครับดีมากเลยแทนที่เห็นไหมครับเป็นการทบทวน พยัญชนะนะครับ ถ้าจะต่อยอดถ้าเป็นเราจะสอนเรื่องเนื้อหาก็ได้เหมือนกันครับถ้าด้านหลังของคุณครูนี่น่าจะได้ไม่ได้ตัวสะกดนะครับของกะนี่น่าจะมีตัวสะกดได้อยู่นะครับก็เขียนเลยครับ จอจานสระอาแล้วก็นอหนูอันนี้ก็คือถ้าชั้นที่โตขึ้นเด็กป.2 ป.3 เนี่ย เราเพิ่มได้ จากพยัญชนะก็เป็นคำ ที่ไม่มีตัวสะกดที่มีตัวสะกดนะครับดูแผ่นหลังเป็นหลักนะครับ แผ่นหลังเด็กป.1 นะครับโอเคนะครับทีนี้กลุ่มนี้มี การพูด เร้าความสนใจเด็กจูงใจเด็กนะครับด้วยคำพูดหน้าตาคุณครูยิ้มแย้มแจ่มใสเสียงไม่ดังก็เลยใช้ไมค์นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ของรางวัล มีอะไรครับ ระวังฟันผุ คุณครู
ขนมหวานทุกอย่างทำให้ฟันผุ ทำให้แปรงฟัน
ใช่ครับ ครับดังนั้นรางวัลที่จะมาให้เด็กอะครับถ้าเป็นของกินนะ
จะหยิบกล้วยละ
เลี่ยงหน่อยเลี่ยงลูกอมนะเพราะว่าเรามักจะสอนว่า ไม่ให้กินลูกอมห้ามกินอมยิ้มอะไรแบบนี้ก็เป็น แต่อย่างอื่นมันก็อาจจะแพงขึ้นอาจจะเป็นโอโจ้พวกนี้ก็ได้เนาะโอเคครับแล้วก็ รางวัลได้แล้วครับสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์หัวใจสติกเกอร์อะไรพวกเนี้ยไปซื้อร้าน20 บาทเลยครับโหลหนึ่งเขาขาย100รู้สึกว่าแผ่นละ10 บาทนะครับทำสำเร็จก็แปะเด็กก็หยิบไปหนึ่งชิ้น เขาก็ไปแปะบนสมุดบนอะไรบนกระเป๋าอะไรเรื่องของเขาอะนะครับเป็นจูงใจนะครับต่อไปก็เป็นพวก มงกุฎ ทำสำเร็จ สวมมงให้นักเรียนครับ สวมมงให้นักเรียนแล้วก็ ไปนั่งเป็นเจ้าหญิง1 ชั่วโมง
ว้าว
นะครับใช่ไหมครับพอคนที่สองเขาอยากจะสวมมงนะครับ เขาก็ ออกมาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็ นางงามปีที่แล้วก็ต้องมอบมงให้กับนางงามปีปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะได้เขาก็ออกมาเขาก็อยากจะสวมมงนะครับเราบอกว่าเป็นมงกุฎเพชรมงกุฎทอง แต่เด็กรุ่นใหม่นี้นะเขาบอกว่าทองปลอม <laughs> นะครับโอเคขอบคุณมากครับกลุ่มนี้ขอบคุณมากครับ เก่งมากครับ
เดี๋ยว ขอเสนอในส่วนของสติกเกอร์เมื่อกี้นะคะ แต่ถ้าไม่ซื้อในเพจเขาจะมีสติกเกอร์เหมือนของตัวเองสะสมจะสะสมสติกเกอร์ของวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยจะปริ้นทางเพจมันจะมีสติกเกอร์แล้วแต่ว่าจะเป็นรูปอะไรแล้วแต่เราจะเลือกเลยได้ค่ะ
เป็นหน้าเราได้ไหมครับ
ได้ค่ะจริงๆค่ะ
อ๋อได้ใช่ไหมครับหุ่นเราแล้วก็หน้าคนอื่นได้ไหมครับหน้าดารา
ได้ แล้วแต่เราเลย
โอเคครับ
เดี๋ยวเราสามารถปริ้นในกระดาษสติกเกอร์แล้วก็มาตัดแปะได้เลยในสมุดเด็ก
อ่า ครับโอเคขอบคุณครับแล้วก็เวลาเราตรวจงานครับเดี๋ยวนี้มันจะมีใช่ไหมครับครูดาครูไทยแล้วก็มีรูปแล้วก็ปั๊มลงไปให้เด็กใช่ไหมครับมีขายนะครับก็เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกให้เราเยอะ